กว่าเราจะได้กินข้าวสวยๆหอมๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาดูขั้นตอนการนึ่งข้าวเลยนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นร้านของลูกสาวเนาะค่ะ ลูกสาวก็จะเป็นคนทำเนาะค่ะ ส่วนคุณแม่ก็ถ่ายทำเนาะค่ะ <laughs> ปริมาณของข้าวสารแล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่อย่างละหนึ่งถ้วยตวงเนาะค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง ข้าวสารก็หนึ่งถ้วยตวง ถ้วยพลาสติกเล็กๆเมื่อตะกี้เนาะค่ะ ข้าวก็จะ มีข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิข้าวธรรมดาเนาะค่ะ แล้วก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะ ข้าวสารข้าวหอมมะลินะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือข้าวมะลิเนาะค่ะ วิธีนึ่งก็เอาข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่ไว้ชั้นล่างสุดเลยนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็จะเป็นข้าวธรรมดาแล้วก็ ชั้นบนสุดจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ คุณผู้ชมค่ะ ในระหว่างที่รอข้าวสวยสุกเรามาดูข้าวเหนียวกันนะคะ มาดูที่มุมนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็หอมหอมหอมนะคะ เป็นข้าวใหม่นะคะ ที่นี่ก็จะมีขายทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชมค่ะ กลับมาดูที่ข้าวเจ้าเนาะค่ะ สุกแล้วนะคะ นึ่งข้าวเจ้า นึ่งข้าวเจ้าสุกแล้วก็เรียกว่าข้าวสวยเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เตรียมไว้แต่เช้าเลยนะคะ ต้องเปิดร้านแต่เช้าเนาะค่ะ เพื่อ รองรับลูกค้านะคะ ก็ นึ่งสุกเสร็จแล้วก็จะแบบว่าก็จะ บรรจุบรรจุมีการบรรจุใส่กล่องโฟมไว้แบบ เป็นถ้วยๆไว้นะคะ เพื่อแบบว่าจะได้ เก็บความร้อนได้นานหน่อยเนาะค่ะ จะได้เก็บอุณหภูมิความอุ่นของข้าวเนาะค่ะ ไว้ได้นานๆนะคะ ก็จะมีการเตรียมเคาะข้าวเนาะค่ะ เรียกว่าเคาะข้าวใส่ใส่ถุงเนาะค่ะ บรรจุใส่ถุงไว้นะคะ ก็ถุงหนึ่งก็บรรจุสามก้อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็บรรจุใส่กล่องใส่ถุงไว้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมขายให้กับลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตามรับชมการนึ่งข้าวสวยแบบหอมๆเม็ดสวยๆงามๆเนาะค่ะ น่ารับประทานนะคะ ขอบคุณค่ะ